มีสมาร์ทโฟนยุคนี้อยากทำอะไรก็ง่ายไปหมด อยากเล่น Facebook ไว้โพสต์รูปสวยๆ อยากเล่น ไลน์ เอาไว้ส่งรูปทักทายให้หายคิดถึงกัน อยากเล่น YouTube เอาไว้ดูวิธีทำกับข้าว แต่ต้องใช้ Gmail ทำไงอ่ะ ทำไม่เป็น ทำไมเราต้องสมัคร Gmail ด้วยลูก
เพราะว่า Gmail เนี่ยแม่มันใช้สมัครบัญชีโซเชียลได้หลายแอปพลิเคชันเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า ไลน์ ที่แม่ใช้อยู่ประจำด้วยนะ
อ๋อ งั้นต้องสอนแม่หน่อยสิ เผื่อแม่ไว้สมัครเอง
ได้เลยแม่มา หนูสอนเลยอย่างนี้
วิธีสมัคร Gmail ในระบบ iOS หนึ่ง เปิดแอปพลิเคชัน Gmail แล้วกดสร้างบัญชี จากนั้นเลือกสำหรับตัวเอง สอง กรอกข้อมูลสำหรับการสร้าง Gmail ชื่อและนามสกุล ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน เมื่อกรอกข้อมูลครบทุกช่องแล้ว กดถัดไป สาม กรอกข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเข้าสู่ Gmail ให้ครบทุกช่อง แล้วกดถัดไป สี่ ยอมรับความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนด จากนั้นกดไปที่ฉันยอมรับก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าเป็นวิธีสมัคร Gmail ในระบบ Android หนึ่ง สร้างบัญชี สอง กรอกชื่อ สกุล สาม ใส่ข้อมูลพื้นฐาน สี่ เลือกที่อยู่ Gmail ห้า สร้างรหัสผ่านที่รัดกุม หก จากนั้นทาง Google จะถามว่าเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหม จากนั้นกดโอเคใช้เลย เจ็ด ตรวจสอบข้อมูลบัญชี แปด ยอมรับข้อกำหนด จากนั้นกดฉันยอมรับก็เสร็จแล้ว
เป็นไง ง่ายไหมแม่
ง่ายมากลูก แต่ Gmail อ่ะ เอาไว้ทำอย่างอื่นอีกได้ไหม
ได้ดิแม่
ทำยังไงมั่ง ทำอะไรอ่ะ
การใช้งาน Gmail เบื้องต้น หนึ่ง รับและส่งข้อความ รับข้อความต่างๆที่ส่งมาจากธนาคาร หรือการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ สอง ยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนสำหรับสมัครบัญชีต่างๆในโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ และแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมาย ประมาณนี้แม่ ส่วนรหัสผ่าน Gmail เนี่ย แม่จดไว้เลยนะ เพราะมันเอาไปสมัครแอปอื่นได้อีกเยอะเลย
โอเคลูก
ยังไงดี สมัครอะไรก่อนดีแม่
แล้วแต่ ไป พ่อมาอยู่แล้ว
ไป